หนึ่งในตระกูลเกมยอดฮิตตลอดกาลของทาง Nintendo ที่แฟนเกมต่างรอคอยเสมอมา กับการต่อยอดความสำเร็จของ Pokemon Sword and Shield และ Pokemon Legends Arceus สู่เกม Open World แบบเต็มตัวครั้งแรกของซีรีส์ Pokemon มุ่งสู่ Generation ที่ 9 อย่างเต็มตัว ซึ่งผมได้เล่นไปแล้ว 4 ชั่วโมงนิดๆ ตัวเกมเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังใน เล่นปุ๊บเล่าปั๊บ Pokemon Scarlet and Pokemon Violet ย้ำเตือนกันเช่นเคย ว่าเล่นปุ๊บเล่าปั๊บยังไม่ใช่การรีวิวเกมนะครับ เป็นเพียงคอนเทนต์ที่เล่าความประทับใจหลังเล่นในช่วงแรกของทีมงาน Game's On ว่ารู้สึกยังไงบ้าง ส่วนรีวิวฉบับเต็มจะตามมาหลังจากเล่นเกมจบนะสำหรับ Pokemon Scarlet และ Pokemon Violet เป็นเกมภาคหลักที่ก้าวเข้าสู่ Gen 9 อย่างเต็มตัว พร้อมนำเสนอทิศทางใหม่ของเกมตระกูลโปเกมอนด้วยระบบ Open World เต็มรูปแบบ โดยเรื่องราวในภาคนี้จะเกิดขึ้นในภูมิภาคพาวเดีย ในส่วนของ gameplay ระบบพื้นฐานยังคงเป็นโปเกมอนที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เปิดเกมมาด้วยฉากอยู่บนห้องตัวเองที่ชั้น 2 หลังจากนั้นไปคุยกับแม่ เจอ NPC ที่จะมอบโปเกมอนเริ่มต้นให้ ถึงเวลาเลือกโปเกมอนเริ่มต้นและออกเดินทาง เป็นสูตรสำเร็จของเกมตระกูลโปเกมอนที่ภาคนี้ก็ยังคงนำเสนอได้เป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิม การต่อสู้ยังคงเป็นแบบสลับ turn ของโปเกมอนแต่ละตัว ส่วนการจับโปเกมอนในฉาก Open World คือเราสามารถเดินเข้าไปชน หรือปาโปเกบอลใส่โปเกมอนที่เราต้องการจับ หลังจากนั้นก็จะเข้าฉากต่อสู้ จะลองจับเลย หรือจะสู้ให้เลือดน้อยก่อนแล้วค่อยจับก็ได้ แต่ระบบต่อสู้จะมีลูกเล่นมากขึ้น ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Terastal หรือปรากฏการณ์ที่เหล่าโปเกมอนจะเปล่งประกายราวกับอัญมณี โดยการ Terastal จะทำให้โปเกมอนของเราแข็งแกร่งขึ้น และโปเกมอนบางตัวที่มีธาตุแฝงก็จะเปลี่ยนธาตุไปเป็นธาตุที่แฝงอยู่ด้วย ซึ่งการใช้งาน Terastal จะต้องใช้ไอเทม Tera Orb ในการแปลงกายโปเกมอนของเรา ส่วนตัวผมชอบลูกเล่นนี้นะ นอกจากเรื่องที่ทำให้โปเกมอนแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ยังทำให้น้องๆโปเกมอนแต่ละตัวน่ารักขึ้นมากเลยล่ะครับ และยังมีระบบ Let's Go ที่เราสามารถเรียกโปเกมอนของเราออกมา แล้วให้น้องต่อสู้เองโดยอัตโนมัติเพื่อเก็บเลเวลได้อีกด้วยนะ ประหยัดเวลาในการต่อสู้ได้พอสมควรทำให้เราออกผจญภัยได้มากขึ้น ในส่วนของการท่องโลกกว้าง ในภาคนี้เราจะได้โปเกมอนในตำนานหรือเทพประจำภาคมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย ซึ่งเราจะยังใช้งานเทพในการต่อสู้ไม่ได้ แต่เทพจะเป็นเสมือนยานพาหนะที่จะพาเราแว้นออกสู่โลกกว้างนั่นเองครับ และพอกลายเป็นโลก Open World แบบเต็มตัวแล้ว แผนที่ก็ใหญ่ขึ้น ความอิสระที่มีให้ก็มากขึ้น โดยเนื้อเรื่องในภาคนี้จะมีหนทางให้ผู้เล่นดำเนินเนื้อเรื่องหลักๆอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกคือหนทางสู่โปเกมอนลีก ออกต่อสู้กับหัวหน้ายิมทั้งหมด เพื่อสะสมเข็มกลัดยิมให้ครบ และต่อสู้ท้าชิงขึ้นเป็นแชมเปี้ยนตามแบบฉบับดั้งเดิมของเกมโปเกมอน ซึ่งแต่ละยิมก็จะมีมินิเกมให้เล่นก่อนเจอกับหัวหน้ายิมครับ ส่วนที่ 2 คือการออกตามหาพืชชนิดพิเศษที่จะเพิ่มพลังให้กับโปเกมอน เรียกว่าเฮอร์บามิสติก้า โดยภารกิจประเภทนี้จะช่วยปลดล็อกความสามารถใหม่ๆของมิไรดอนและโคไลดอน ส่วนที่ 3 คือการออกปราบแก๊งตัวป่วนที่ชื่อว่าแก๊งสตาร์อารมณ์ทำนองเหมือนเด็กนักเรียนโรงเรียนคู่ปรับอะไรทำนองนั้นครับ ในส่วนนี้ผมได้ลองต่อสู้แล้วแต่ยังต่อสู้ไม่จบเลย ไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกทีในรีวิวฉบับเต็มนะครับว่าต่อสู้แล้วได้อะไรบ้าง โดยทั้ง 3 ส่วนที่ว่าไปนี้ผู้เล่นจะสามารถเลือกไปทำอะไรก่อนก็ได้ โดยใช้มิไรดอนและโคไลดอนออกท่องโลกกว้างได้เต็มที่ หรือจะไม่ทำเนื้อหาทั้ง 3 ส่วนที่ว่ามาเลย แล้วไปตามจับโปเกมอนก็ได้ ถือว่ามีอิสระพอสมควร แค่ช่วงต้นที่ผมได้เล่นไป ยังไม่ก้าวเท้าเข้าโรงเรียนเลย ยังไม่ได้ตียิมแรกเลย ก็เล่นได้ยาวๆ ออกนอกลู่นอกทางยับยับเพลินไปกับโลกกว้างของภูมิภาคพาวเดียมากเลยล่ะครับ และยิ่งภาคนี้ที่เราสามารถ co-op กับเพื่อน แบบเรียกมาวิ่งเล่นไปด้วยกัน ในโลกเดียวกัน เห็นตัวกันจะๆได้เลย ช่วยกันตี Tera Raid Battle ก็ยิ่งสนุกมากขึ้นไปอีก แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเกมมีปัญหาด้าน performance ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ทั้ง frame rate ที่ drop บ่อย อาการโหลดฉากไม่ทัน หรือกระทั่งโหลดโมเดลไม่ทันในระหว่างต่อสู้ก็มีให้เห็น สู้ๆกันอยู่ดีๆ NPC ฝ่ายตรงข้ามหายไปเฉยเลย ได้แต่หวังว่าในอนาคตจะมี patch ออกมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้นะครับ ส่วนการเล่นแบบ handheld รู้สึกว่าภาพสวยกว่าการต่อ dock ขึ้นจอนะ ผมมีความรู้สึกว่าลื่นกว่าหน่อยๆด้วย โดยรวมถือว่าการเล่นแบบ handheld ประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลย นี่ก็ถือเป็นประสบการณ์การเล่น Pokemon Violet ในช่วง 4 ชั่วโมงแรกของผมที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันเผื่อพอจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังสนใจเกมนี้อยู่ได้บ้าง หากผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสได้เล่น Pokemon Scarlet หรือ Pokemon Violet ไปแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้าง เกมสนุกหรือเปล่า คอมเมนต์บอกเล่ากันใต้คลิปได้นะครับ และฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง เพื่อรอติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเรา Game's On กันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปจับโปเกมอนสะสม deck ให้ครบซะก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ